อีสานใต้ฮือฮา พาส่องเลขเด็ด แต่มีหวั่นนิดๆ ชุดนี้กลัวเจ้ามืออั้นราคาพุ่ง ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 2564 สำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ถือเป็นอีกชุดที่พี่น้องอีสานใต้ชาวสุรินทร์เขาฮือฮาหนัก พาส่องเลขเด็ด หน่อมะพร้าวเศียรพญานาค แต่มีหวั่นนิดๆ ว่าชุดนี้เจ้ามือจะอั้นราคาพุ่ง ชัดๆ จัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆ ร้อนๆ ที่เพิ่งมีการเปิดเผยเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ ที่ได้มีคุณยายสาววัย 70 ปี ชาวบ้านหมู่บ้านสังแก บ้านเลขที่ 23 หมู่ที่ 6 ตำบลแตน อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เขาได้ไปพบต้นมะพร้าวแปลกที่เคยปลูกไว้บริเวณสวนหลังบ้านนานหลายเดือนแล้ว ซึ่งตอนแรกเหมือนจะยืนต้นตาย แต่พอนำต้นใหม่มาปลูกไว้บริเวณด้านข้าง จู่ๆ กลับแทงหน่อออกมาคล้ายเศียรพญานาค และแน่นอนค่ะ เมื่อข่าวคราวนี้ได้ถูกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว สาธุชนคนรักตัวเลขแทบทั้งหมู่บ้าน ก็ไม่ขอพลาดที่จะแห่กันมาพร้อมจุดธูปเทียนเพื่อขอโชคขอลาภ แต่อย่างไรก็ตามจากการสอบถามคนรักตัวเลขทั้งหลายที่มีโอกาสเดินทางมาเสี่ยงขอด้วยตัวเอง ส่วนมากแล้วจะอุบไต๋ไม่ยอมปริปากบอกเลข เพราะหวั่นใจหนักที่ชุดนี้เจ้ามือจะอั้นจะเทและราคาพุ่ง แต่ก็มิวายก็ยังมีคนใจดีที่เผยชัดๆ แบบไม่มีกั๊ก ไม่ว่าจะเป็นคุณยายเสาเจ้าของต้นมะพร้าวแปลกต้นนี้ เผยชัดๆ ว่างวดนี้ยายเห็นเลข 3 กับ 5 ชัดเจนมาก ในขณะที่เด็กหนุ่มคนในหมู่บ้านที่เขาบอกว่าถูกหวยต่อเนื่องมาแล้วหลายงวดติด งวดนี้จากการส่องชัดๆ น้องเขาฟันธงว่า 7 กับ 8 มาแน่ ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะชุดตัวเลขทั้งหมดที่เขาเห็นและยอมเปิดเผยในงวดนี้ ก็สวยๆ ชัดๆ ทั้ง 53 78 15 05 56 356 105 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆ ชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป เพราะเท่าที่เขาเห็นและยอมเปิดเผยก็มีประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดู เพราะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนสมหวังปังๆ รับโชคในงวดวันที่ 1 เดือน 8 นี้กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆ เฮงๆ นะคะ จุ๊บๆ